วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าต้อง หิวข้าวแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วเดี๋ยวต้องไปรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสเราก็จะมานำเสนอกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ปิดท้ายเลย คุณหมอจะพูดฝากอะไรบ้าง
ค่ะก็อยากจะฝากว่าเรามาร่วมกัน ถ้าเราอยากให้บ้านเมืองของเราเนี่ยดีขึ้น สิ่งเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของที่เรียกว่าการเมืองนะคะ การเมืองคือเป็นการช่วยให้ผู้คนในบ้านในเมืองเกิดความสงบสุข เกิดความร่มเย็น เกิดเศรษฐกิจที่ดี เกิดการได้กินได้ใช้ที่ดี แล้วก็มีการสามัคคีเสียสละในสังคม เพราะฉะนั้นอันนี้คือครบเครื่องของคำว่าการเมืองนะคะ เป็นการเมืองแบบใหม่ การเมืองชนิดใหม่ ที่จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราทุกคนในสังคมประเทศชาติเนี่ยมาช่วยกัน ตรงนี้เป็นโมเดลนะคะที่ทำให้เห็นมาเป็นระยะเวลา
สี่สิบห้าปี
สี่สิบห้า ปีเพราะฉะนั้นโมเดลนี้สามารถที่จะออกไปสู่สังคมประเทศชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ สร้างแล้วด้วยที่จะกระจายให้ไปสู่สังคมนะคะ โดยผู้ที่จะขับเคลื่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ เป็นพรรคที่จะทำโมเดลแบบนี้แหละ เอาสิ่งที่ดีแบบนี้ออกไปสู่สังคมประเทศชาตินะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่เห็นว่าสิ่งแบบนี้ดีก็มาร่วมกันนะคะ มาร่วมกันสร้างการเมืองที่ดี การเมืองสีขาว ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะทุกคนในประเทศชาติร่วมมือร่วมใจกันค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะคุณหมอคณะนะคะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคสมาธิปไตยต้องบอกว่าเราเป็นหนึ่งในนโยบายเลยนะคะเรื่องของการทำตลาดนะคะตลาดวิอริยะนะคะตลาดแห่งการแบ่งปันแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายเช่นเดียวกันก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในโอกาสต่อไปนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ เหนื่อยไหม